สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ หลังจากที่คลิปแรกนะครับผ่านไปก็นั่งคุยกับเซียนมดนะครับถาม
ครับ
สาธุสุขดิบกันว่าเป็นยังไงยังไงก็ พอดีไปเห็นพอดีครับมีนกตัวหนึ่งกระโดดลงมาเลยครับผมนะออกจากรังบินลงมาแล้วอีกตัวหนึ่งเข้าไปเสียบทันทีเลยนะก็คือไปฟักทันทีครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยครับกรงนี้เลยนะครับกรงนี้เลยนกป่าทั้งคู่เอ้ยนก ยังไงนะเซียนลืมแล้วเมื่อกี้นี่
พ่อเป็นนกป่าครับ
พ่อเป็นนกป่าแม่เป็นลูกผสม
ครับ ครับ
นะครับเนี่ยตอนนี้ตัวผู้เข้าไปกกแล้วครับเนาะ
ครับ
เซียนนะครับนี่ตัวเมียเพิ่งลงมาครับพี่น้องครับ
มากินอาหาร
นะครับมากินอาหาร
ครับ
นะครับนี่ เมื่อกี้เพิ่งกินนะครับแสดงว่ามันจะมีกะเนาะเซียนเนาะ
มีกะครับ
ครับมีกะ
ครับ
ยังไงนะเซียนลองกะมันนี่เป็นยังไงกะของมันกัน
กะของมันประมาณ
เอาตั้งแต่ตื่นเช้ามา เป็นยังไง
ตอน มันประมาณ ค่ำนี่มันตัวเมียฟักครับ
หมายถึงว่า ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับตัวเมียบินขึ้นไปอีกแล้วเมื่อกี้ลงมา
ครับ
ตอนนี้ตัวผู้เข้า
ครับ
นะครับตอนนี้เป็นเวลา
ประมาณบ่าย
ตอนนี้เป็นเวลา 4:50เอ้ามันจะไปยังไงอีกเทียนนั้นมันกำลังจะเข้าไปอีกแล้วนั่นน่ะ
โอ้4 โมง ครับ
จะไปยังไงจะไปเปลี่ยนกะเหรอ
น่าจะ
แสดงว่าตัวเมียลงมากินข้าวจะเข้ารังอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ครับส่วนมาก ครับ
เอาตอนเช้าตื่นมาตอนเช้านี่ตัวผู้อยู่นอก
ครับ
นั่นไหม
นอกครับเพราะว่าตัวเมียฟักครับ
ตอนเช้าใช่ไหม
ประมาณตอนค่ำนะครับ
ไม่หมายถึงว่าประมาณสัก 6-7 โมงตื่นขึ้นมานี่ตัวไหนยังฟักอยู่เอาตัวไหนยังฟักอยู่
ตัวเมียนี่ครับ
ตัวเมียฟักอยู่ตัวผู้ออกมาใช่ไหม
ครับ
อู้เนี่ยนะครับเปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนกะครับ
โอ้โห
ส่วนมากมันจะไม่มีให้มันมีอันนั้นครับ
โอ้แค่เปลี่ยนมาแป๊บเดียวครับพี่น้องครับ
ครับ
มากินข้าวกินน้ำครับ
ครับ
แล้วตัวผู้ก็ออกมาแล้วครับตอนนี้
ครับ บางตัวก็ มันไม่เหมือนกันครับยานบางตัวตัวผู้ก็ฟักนานครับ
เหรอ
ครับ
โอ้แสดงว่า
มันไม่
คือสรุปไม่ได้เหรออย่างนี้เนาะ
ครับมันไม่แน่นอนครับกิน
ครับ เนี่ยครับตัวเมียเข้าแล้วเมื่อกี้ผมเห็นแบบมันกระโดดลงมาจากนั่นนะครับ แล้วก็ตัวผู้ก็เข้าไปทันทีเลยพี่น้องครับ โอ้ผมกะว่าจะทำคลิปนี่ก็คือกะว่าจะรู้เวลาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ส่วนว่านก
สรุปว่ามันแล้วแต่คู่เลยเซียน
ครับแล้วแต่คู่ครับ แล้วแต่อาหารหาได้
ครับ
ส่วนมากป่านี่มันจะกะประมาณบ่ายนี่นะครับ บ่ายก็เป็นของตัวผู้
บ่ายก็เป็นของตัวผู้ใช่ไหม
ครับตอนเช้าก็เป็นของตัวเมียครับ
ครับ
ตอนเย็น
จนถึงเช้าเลยใช่ไหม
ครับ
ตัวผู้ก็จะอยู่รอบนอก
ครับ
ระวังภัยให้ มาคิดแล้วนี่คือตัวผู้นี่น่าจะระวังภัยให้เนาะ
ครับ
ครับน่าจะระวังภัยแบบว่ามีนกตัวอื่นมาใกล้อย่างนี้มันก็จะหลอกหรือว่าไล่ตีออกอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นะ โอ้ นะครับแล้วเห็นยายก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับยายเฝ้านี่
ครับ
นะครับยายเล่าให้ฟังเลยว่าเมื่อกี้นี่ นกที่มัน นั่นนะครับตัวที่เลี้ยงลูกอยู่ตอนนี้เนาะเซียนเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเอาลูกออกไปไงนะ
มันไข่ครับ
ไข่ทันทีเลย
ครับ มันก็เริ่มผสมแล้วครับ
เอ้าเหรอ
ครับมันยังลูกยังไม่โตเลยผสมแล้ว
ลูกยังไม่โตก็คือจะผสมพันธุ์กันอีกแล้วจะไข่อีกแล้ว
ครับ
อ้าว
เริ่มไข่แล้ว
เริ่มทีนี้เห็นยายบอกว่าถ้าเกิด ไม่เอาลูกมันออกนี่มันจะจิกไข่ใช่ไหม
ครับ
จ้า
โอ้ยายมันจะเป็นแบบนั้น
ครับ
เนี่ยยายเห็นเลยนะคือยายอยู่มาเป็นปีกว่าที่เฝ้านกในเซียนมดนี่คือ
ครับ
ถ้าลูกอย่างนี้ปุ๊บถ้าไข่ออกมาเป็นยายก็คือจิกเลยครับ
ไข่กับไข่ ไข่กับคันบ่เอาลูกออกก็คือฟักเพื่อน
จิกไข่
จิกไหมจ้ะ
โอ้จิกไข่ทิ้งเลย
จิกไข่เลย จ้ะ
ครับ
กินเลย ได้เสีย
ครับ เสียทิ้งเลย
จ้ะ
ครับ
ครับ แสดงว่าจะต้องแยกออกแล้วถ้างั้นน่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
คันแยก คือฟักไว้เลยไหมจ้ะ คันว่าแยกก็คือจังตอดไข่ทิ่มหมดเลย
โอ้จิกไข่ทิ้งหมดเลย
จ้ะ
นะครับ อันนี้ประสบการณ์นะครับพี่น้องครับมัน อาจจะเป็นแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ยายก็เห็นมันป้อนลูกด้วยใช่ไหมยาย
จ้า
มันทำยังไงครับ
มันก็กินเงี้ยแล้วมันก็ไปอ้าปากด้วยกันป้อน้
โอ ตัวเมียหรือตัวเมียหรือตัวผู้ทำยายรู้จักไหม
ตัวเมีย
โอ้ตัวเมียทำ
ไปป้อนลูกนะจ้ะ
โอ้อ้าปากขึ้น
มันก็ อ้าปากใส่กันเลย
ครับแล้วตัวลูกนี่ก็เอาปากเข้าไปในปากแม่
จ้า
กิน
บัดนี้กิน
ครับ
บัดนี้อิ่มแล้วก็ไปหากินเศร้า
โอ้ครับ
ป้อนลูกเด้น้อยๆป้อนลูกเด้นี่
ครับ
กินเงี้ยบ้านเป็นไหมจ้ะ
ครับก็คือลูกเขายังกินอาหารยังไม่ได้ก็คือต้องป้อน
จ้ะ
นะครับ ประมาณกี่อาทิตย์กี่เดือนแล้วเซียนนี่ตอนนี้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับอาทิตย์ กว่า
เลี้ยงออกมาได้อาทิตย์หนึ่งยายมันหยุดป้อนหรือยังอาทิตย์หนึ่งนี่หรือว่า
เจ้าแรกกินเงี้ยเป็นแล้ว
เอ้าเหรอเอ้าโอ้เร็วมากเลย เลี้ยงมันเลี้ยงเองประมาณกี่วันยายมันเลี้ยงป้อนลูกมันประมาณกี่วัน
ประมาณ
คือว่า
24 วันนะ
ไม่ได้ประมาณ
4 วัน 5 วันนี่ได้ไหมประมาณนี้ไหม
จ้ามันอยู่ทำนั่นล่ะ
โอ้ประมาณนี้
อันนี้มันก็กินเงี้ยเป็นเองเลย้
โอ ครับตอนนี้คือกินอาหารไม่ได้ป้อนแล้วไม่เห็นการป้อนของนกแล้ว
ก็ป้อน
ครับ โอ้โห
มันจะเริ่มผสมพันธุ์แล้ว
มันจะนั่นอีกแล้วเนี่ยนะครับนกแต่ว่าณตอนนี้ก็คือ7
ครับ มันยาก
วันแล้วใช่ไหมเซียนอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์
ครับ
อาจารย์
กว่าแล้ว
คัน อันแม่นบ่ออกมันก็เซิงคือเก่าไข่คือเก่าแต่ว่าคันบ่ลูกออกมันก็ตอดไข่ทิ้ง
โอ้ครับนี่คือประสบการณ์จากยายนะครับยายบอกว่า เมื่อมันถึงเวลาของมันเนี่ยมันก็จะผสมพันธุ์แล้วก็ไข่ออกมาอยู่แล้วใช่ไหมยาย
จ้า
แต่ประเด็นมันคือถ้าไม่เอาลูกออก มันจะจิกไข่
จ้า
นี่แหละประเด็นมันนะครับ
มีไข่
แล้วเซียนมดจะเอาออกตอนไหนล่ะทีนี้
ก็ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เลยใช่ไหม
ตอนเย็นนี้นะครับ
ตอนเย็นนี้เนาะเพราะว่านกมันกินอาหารเป็นเองแล้ว
ครับเพราะว่า ครับเพราะว่าจะเอาออกแล้วก็ให้มันผสมอีก
ไปดูหน่อยไป
ครับ
ไอ้คู่นี้กวนได้ครับแต่ว่าคู่นี้ไม่กล้าเข้าไปกวนครับพี่น้องครับเพราะว่าเขากำลังฟักไข่อยู่
ครับ ครับ
นะครับแต่ที่เห็นก็คือเมื่อกี้เปลี่ยนกะกันแล้วนะครับเปลี่ยนกะกันแป๊บหนึ่งอันนี้ก็ไม่แน่นอนอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ว่ายังไงนะครับนี่
เมื่อเช้านี้มันก็ผสมกันนี่นะ
เมื่อเช้าก็ผสมอีกแล้ว
ครับ
โอ้ครับ
เริ่ม เพราะว่ามันหัดให้ลูกกินอาหารไปแล้ว
โอ้มันหัดเองเลยมันหัดให้ลูกมันเลย
ครับเพราะว่ามันจะ
ครับ
ฟักมันจะไข่ครับ
โอ้ครับ ทีนี้จะจับตอนไหนนี่เซียน
ตอนเย็นนี่นะครับเนี่ยมันเริ่ม
เหรอจับตอนนี้เลยได้ไหมหรือว่ายังไง
เนี่ยมันเริ่ม จะผสมพันธุ์ <laughs> นี่มันคึก
โอ้เริ่ม ใช่เนาะ ครับเริ่มคึกแล้วครับจะคูใส่ตัวเมียแล้ว
เนี่ย
ไอเซียนลองเอาออกมาดูเลยได้ไหมนี่
ครับ
จะแยกใส่กรงไหนได้เตรียมกรงไว้หรือยัง
เตรียมแล้วอย่างหนึ่ง
เอาลองแยกที่ทีนี้
ครับ
เอาเลยครับพี่น้องครับไหนๆก็มานั่นแล้วก็คือถ้าค่ำไปก็ กลัวจะ มืดนะครับ
ครับ
มันไม่ตกใจเนาะเซียนเนาะ
ไม่ครับพวกแม่นี่มันนั่นอยู่แล้ว
นะครับ
มีการสู้
เดี๋ยวนะครับ โอ้โหได้ความรู้ใหม่นะครับถ้าเกิด มันไม่คือเอาคนนะไม่เอาลูกออกมันก็จะไข่แล้วก็มันก็จะจิกทิ้งครับโอ้โหตบมือนะครับ
อืม
ตีมือเลยครับพี่น้องครับไปเอาลูกเขานะครับดูครับตบมือเลยครับผม ปีกตีมือเลยนะครับ
มันดุ
เดี๋ยวก็คงจะ โอ้โหจิกมือครับจิกมือเซียนมดเลยครับ
มันดุครับ
เดี๋ยวออกให้จะได้ ไข่อีกนะครับ นะ โอ้โหดูกรงพ่อครับแค่นี้เลยเนาะเซียนเนาะ
ครับ
ไม่ได้เอากรงอื่นเลย
ไม่ครับ
ครับง่ายมาก <laughs> กินง่ายๆครับสบายๆแค่นี้เอง นะครับดูตีมือเซียนมดปบๆเลยครับพี่น้องครับ
อาหารก็
นะทีนี้ก็จะได้ผสมพันธุ์แล้วล่ะ
ครับ
โอ้โหใส่ปลอกขาไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
ครับ
เพราะว่าจะได้รู้เบอร์ เวลาเขาไปจะได้รู้เบอร์
แล้วตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียล่ะเซียนทีนี้เราดูยังไง
อืม
ฮะ
ดูไม่เป็นเลย
ดูไม่เป็นเนาะ
ครับ
โอ้ก็จะดูยากเลยพี่น้องครับ
ครับมันไม่ตายตัว
มันก็ต้องยังไงอ่ะเอ้าเดี๋ยวเอาเข้ายังไงเซียน เอาเข้ากรงยังไง
ออกมานี่มันจะเป็นตัวเธอกับตัวแม่ได้จ้ะ
ครับยายบอกว่าออกมาเป็นตัวผู้กับตัวเมียเนาะ
จ้า
ครับ ยายเคย ตั้งแต่ยายเลี้ยงมาให้นี่ได้กี่คู่แล้ว
เอาได้หลายคู่แล้วเดี๋ยวว่ามันส่งไปว่ามันสองคู่
โอ้ส่งไปแล้ว
สองคู่สามคู่
ครับ
ส่ง
มีแบบว่าได้ตัวผู้สองตัวมีไหมยาย ไม่มี
มีตัวผู้กับตัวเมีย
โอ้มีแค่นั้นตัวผู้ตัวเมียไม่มีตัวผู้สองตัวไม่มีตัวเมียสองตัว
บ่
ครับต้องสลับกันเนาะแล้วมีตัวเดียวไหมได้ตัวเดียวไหม
อ้าวตัวเดียวมีตัวหนึ่งอันจะหมดตัวเดียว
ตัวนั้น
ฮะ
มัน
มันตายตัวหนึงมันตายตัวหนึง
อ๋อออก อ๋อตายโอ้ผมก็นึกว่าลูกโทนนะครับนึกว่าไข่ใบเดียวไข่สองใบใช่ไหม
ตาย มี แม่นี่ละได้เป็นนี่แหละตัวเมียนี่นะ
โอ้ครับทีนี้ก็จะกินอาหารเป็นเองแล้วนะครับเอาใส่ไว้รวมไว้อย่างนี้เลยเหรอเซียน
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นกรงอนุบาลใช่ไหมนี่
ครับ
นี่อาหารก็จะจิกลงตรงนี้เลย
เอา
อูตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะบางคนก็บอกว่าตัวใหญ่เป็นตัว
ตัวผู้เนี่ย
เมียบางคนก็บอกว่าเป็นตัวผู้ตัวเล็กเป็นตัวผู้
ครับ
หรือตัวเล็กเป็นตัวเมียเอ้าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับนะ โอ้มันกินอาหารเป็นเองแล้วนะครับ
ครับ
เอาอะไรให้กินในนี้เซียนเอาสมมติว่าจะให้กินเนี่ยเอาอะไรเอา
เอาอาหารไก่ครับ
อาหารไก่
ครับ
ไหนๆลองเทสดูที่เซียน
อาหารไก่พวก
นะครับได้โอกาสแล้วพี่น้องครับนะเพราะว่าผมไม่ถนัดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าถ่ายให้พี่น้องดูนะครับประสบการณ์
อาหารไก่
เออ
นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่สายนี้เลยสำหรับท่านไหนที่กำลังฝึกเพาะฝึกอะไรอยู่ก็สามารถ หาความรู้นะครับจากคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่สำหรับผมไม่ค่อยถนัด นะครับไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับเรื่องการเพาะการอะไร ครับนกเขาหากินเองอาทิตย์เดียวเองนะครับพี่น้องครับ ดูครับแม่เขาเลี้ยงแบบขึ้นเร็วมากครับ ดูครับฟักออกมาแค่อาทิตย์เดียวครับลายเม็ดคออะไร จะขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเลี้ยงตามธรรมชาติมันคือมันยิ่งจะเร็วกว่านี้เนาะเซียนเนาะ ถ้าเลี้ยงแบบบินปล่อยตามธรรมชาติเหมือนนกป่าอย่างเงี้ย
ครับ
จะโตเร็วกว่านี้อีกนะอันนี้แค่อาทิตย์เดียวนะพี่น้อง ดูครับ
ก็มี
อันนี้หัวอาหารไก่เล็กเนาะ
ครับ
ครับนั่นนะดูครับมันหาจิกกินในกระปุกเลยครับพี่น้องครับ
เริ่มโต
เนี่ยครับรอดแล้วแค่นี้
ครับ
นะครับคือไม่ต้องเลี้ยงเป็นลูกป้อนเลยเนาะเซียนเนาะพอมันกินอาหารเป็นแล้วแยกออกมาเลย
ไม่ ครับ
นะครับนี่นะ นะครับนี่ โอ้โหครับก็ถือว่าได้ความรู้ตรงนี้นะครับ
ครับ
นะตอนแรกว่าจะถามตรงนี้ก็คือมันไม่แน่นอนครับพี่น้องครับ
ครับไม่แน่นอนเป็นบางคู่ครับ
ครับ เป็นบางคู่เนาะ
ครับ
สลับเวลานี่แต่คิดว่ามันจะมีเวลาที่สับเปลี่ยนอาจจะ
อืม
ชัวร์นั่นแหละแต่ว่าจะเร็วจะช้าเนาะเพราะว่านกป่านี่บางทีการไปหาอยู่หากินของเขามันไกล
ครับเป็น ครับ
ใช่ไหมเซียนอันนี้อยู่ในกรงนี่อาจจะแค่ออกจากรังมาแล้วก็ลงไปแค่ข้างล่างแค่นั้นแล้วก็ขึ้นมาแค่นั้นเอง
ครับ มัน กินแป๊บเดียว ครับ ครับ
ไม่ได้ไปหากินไกล
ครับ
นะครับบางคือนกป่าบางที่มันต้องนู่นครับบินไป
ครับ
หากินอีกฝั่งนึงอะไรประมาณนี้นะครับ
แม่ใช่ครับ กินไก่
เนาะ นั่นแหละมันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยบางที่นะครับเนาะบินไปพักขันอะไรสักหน่อยแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
นะ
หาที่กินไกล
ครับนั่นแหละครับเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้ความรู้ตรงนี้ก็ ถือว่าได้ตรงนี้ครับว่านกที่ ถ้าไม่ออกคือมันก็จะจิกไข่
ครับ
นะนึกว่ามันจะตีลูกมันไม่ตีลูกเนาะ
ไม่ได้ ไม่ตีครับมันจิกไข่ออกเลยครับ
จิกเลย
ครับไม่ได้
เอาแล้วถ้าเกิดเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเมื่อมันโตขึ้นมันจะไม่ตีแล้วทีนี้ต้องตี
ไม่
บ่
ไม่
ตีไหม
ตีบ่
ตีครับ
โอ้ยายย้ำเลยว่าไม่ตี
ไม่ตีเลยครับ ครับไม่ตี
ขนาดใหญ่ขนาดไหนก็ไม่ตีใช่ไหมยาย
บ่ตี
ครับ
แต่ว่าไข่นี่จิกแน่นอน
แต่ว่าไข่นี่
ไข่นี่ออกมา
ครับ
ไม่ได้เลยครับโทรมาถามไม่ได้
โดนเลยเนาะโดนจิกเลย
ครับ ครับ
นะครับนี่ นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆสำหรับหลายๆท่านนะครับแล้วก็ผมด้วยนะครับผมไม่ถนัดเลยนะครับเรื่องแบบนี้นะครับเรื่องการเพาะการอะไร นะครับทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับดูกรงเพาะนะ
ครับทำง่ายๆครับ
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยง่ายๆยังได้ลูกอีก
ครับ
แบ่งได้หลายชุดแล้วด้วย
ครับ
นะครับเนาะ เอาละพี่น้องครับยัง
ก็เอาถ่านใส่ให้มัน
ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณยายนะครับของเซียนมดแล้วก็เซียนมดนะครับที่
ครับ
แนะนำนะครับสิ่งดีๆนะครับที่ไม่รู้จักนะครับแล้วก็ให้ เรานี่ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
ตรงนี้
อันอาจารย์กันไปเลี้ยงใส่กันนี่สิเสื่องเด้นี่สิเสื่องอีกสิผสมอีกเด้นี่อันผัวกับเมียนี่ได้ผลอีกเด้นี่
ฮะ โอ้หมายถึงว่าคู่นี้ถ้าเลี้ยงโตไปอีกนี่มันจะผสมพันธุ์กันเอง
จ้า สมกันเองเลยจ้ะ
โอ้ ครับ
มันสิผสมกันนี่
ครับจะผสมกันเองครับโอ้โหนี่แหละครับผมยายนี่ต้องมอบให้เป็น ปรมาจารย์แล้วนะครับนี่ไม่ใช่เซียนธรรมดาแล้วนะนี่นะครับจะต้องเป็นปรมาจารย์ด้านการเพาะแล้วนะครับนี่นะครับมันถือว่ามีประสบการณ์อย่างสูงเลยนะครับเอาล่ะพี่น้องครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณยายแล้วก็เซียนมดนะครับอีกครั้งหนึ่งในคลิปที่2นี้นะครับถ้าอยู่อีกก็คงจะได้ความรู้อีกเยอะมากมายนะครับก็คงจะถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้เซียนมดเดินทางพรุ่งนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
เดินทางปลอดภัยแล้วกัน
ครับ
นะครับผมก็ กลับมาก็แล้วลุยงานเต็มที่เราทีนี้
ครับ
นะครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับเซียนมดครับเซียนมดไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วก็ยายครับ
ครับ
ปรมาจารย์การเพาะนะครับผม
ฉันก็บ่